นะ ซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและก็เกาหลีเหนือเนี่ยระอุมากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาก หลังจากที่เกาหลีเหนือทำการทดสอบขีปนาวุธครั้งล่าสุดถึงแม้ว่าอย่างที่ทราบกันไปการทดลองจะล้มเหลวก็ตามนะครับ แล้ว คำเตือนประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ ก็เขาเรียกว่าไงเขาก็ค่อนข้างที่จะมีบุคลิกที่โผงผางตรงไปตรงมาต่อเกาหลีเหนือมีการใช้
แข็งกร้าวนะครับ ครับ
Twitter เพื่อ
ค่ะอืมหลายคนบอกว่าสงครามครั้งนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าทวิตเตอร์ของทรัมป์นะฮะ
ด่าผู้นำเกาหลีเหนือต่างๆนะฮะ หลายคนบอกว่า จงเอา Twitter ออกจากมือทรัมป์ได้แล้วซึ่งซึ่งก็
อย่าอย่าให้ผู้ชายคนนี้เล่นโทรศัพท์อีกต่อไปเลย
ครับซึ่งซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะแต่ว่าตัวประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เนี่ยก็ออกมาแสดงความกังวลถึงความมั่นคง
ครับ
แล้วก็ความปลอดภัยของภูมิภาค ASEAN นะครับ ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบผลกระทบนั่นแหละ ระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐนะครับ โดยกลัวว่าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งก้าวล้ำเส้นไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยอาจจะนำไปสู่ภัยพิบัติที่ไม่อาจจะย้อนคืนมาได้ก็ได้
ครับ ผมก็ถือว่าเป็นท่าทีที่ค่อนข้างแปลกนะถ้ามองจากคุณดูแตเต้นะครับเพราะว่าแกเป็นคนที่
ครับผม
แตกเป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนักอะไรอย่างเงี้ยแกใช่ไหมฮะ
แต่ไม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 ่ดูดูตาเต้เขามีความบ้าคลั่งเรื่องสงครามกับยาเสพติดแล้วก็การฆ่าตัดตอนนะคะซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่กำลังจะถูกฟ้องร้องในแง่ของการประกอบอาชญากรรมต่อ
ครับ อืม
ครับ
มนุษยชาติแต่เขาก็ไม่มีประวัติกระหายสงครามอ่า
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ที่ที่ น่าสนใจมากคือมีแผนจะโทรไปคุยกับทรัมป์
อ่า
นี่นะครับ
ครับอืม
อ่านะคะขอร้องให้ทรัมป์ยุติการเผชิญหน้านี่
โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
นี่มันเป็นโลกแบบไหนที่ให้ดูเตอร์เต้เป็นแบบทูตสันถวไมตรี
นะคะ
เป็นโลกแบบไหนฮะ
คุณดูเตเต้บอกว่าได้โปรดเถอะคุณประธานาธิบดีไม่เอาสงครามอีกแล้วเพราะภูมิภาค
ผมชอบประโยคมาก
อืม
นี้บอบช้ำมามากแล้วนี่กลายเป็นฮีโร่ของ
ครับบอกว่า
Asia ไปเลยนะฮะ
คิมคิมมี่ต้องการจบสิ้นโลกใบนี้จะทำให้เขามีความสุขเขาจะพาพวกเราจมจมลงสู่นรกนะฮะ
เนี่ยต้องให้คนแบบดูตาเต้มาเตือนสติอะคิดดูแต่ว่าดูตาเต้เนี่ยเขาโตมากับการเป็นฝ่ายซ้ายของ
อืม ครับ
อืม
ฟิลิปปินส์ซึ่งต่อต้านจักรวรรดินิยมอเมริกาเพราะฉะนั้นเขาจะได้โอกาสเนี่ยเขาต้องเกทับอเมริกาแล้ว
อืม ครับ
ครับ
ก็ทำให้โลกเห็นว่าเออเลิกให้อเมริกาเป็นผู้นำโลกใบนี้ได้แล้วค่ะแต่ว่าได้ข่าวว่าทรัมป์กำลังจะเชิญดูตาเต้ไปเยือน
อืม ครับ อืมก็รอดูนะ
ค่ะ
คุณกรรมการนี่เป็นคนแรกที่พูดเรื่องดูเตเต้ในไทยนะใน
ใช่
Voice ที วี นะ
นั่น
และชื่นชมและชื่นชมด้วยต้นจำได้
ดิฉัน นี่
ครับ
ดิฉันเป็นแฟนคลับดูแต่ไม่ได้เป็นแฟนคลับเรื่องที่เขาฆ่าตัดตอนนะคุณแต่ดิฉันคิดว่าเขาเป็นนักการเมืองที่มีบุคลิกแล้วก็มีประวัติที่เราต้องต้องมองเขาในหลายๆแง่มุม
ครับ อ่าอ่า ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
ก็ข่าวนี้ก็อยากให้คุณทิพกรเล่าเหมือนกันล่าสุดตุรกีเข้าไปบล็อกเว็บวิกิพีเดีย
โอ้โหการบล็อกวิกิพีเดียนี่ไม่ใช่การทำที่เรียกว่าไงฮะคือทำให้นักเรียนทั่วตุรกีลำบากดีกว่า
ครับ
ต่อเขาจะไม่สามารถทำรายงานได้อีกเลยเพราะไม่สามารถเปิดวิกิพีเดียได้นะฮะ ตุรกีก็บล็อกวิกิพีเดียนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าวิกิพีเดียเนี่ยนะฮะ พยายามใช้แผนการสกปรกกับตุรกีบทความบนวิกิพีเดียบางบทความใส่ร้ายประธานาธิบดีนะฮะเรเจฟทายิปแอโดแอโดอานนะฮะว่าร่วมมือกับกลุ่มติดอาวุธ ซึ่งตุรกีเนี่ยก็มีสถิติในการปิดเว็บไซต์ก็สื่อสังคมรวมถึง Facebook Twitter หลังการประท้วงครั้งใหญ่หรือว่าหลังจากการโจมตีของผู้ก่อการร้ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็จะชอบอ้างครับว่าไม่ได้เซ็นเซอร์
ครับ
แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่ประชาชนไม่สามารถเข้าเว็บไซต์หรือว่าสื่อออนไลน์ได้เพราะว่าเว็บไซต์เหล่านั้นล่มไปเองมีผู้ใช้จำนวน
เว็บล่ม
อืม
มากเราไม่ได้บล็อกนะ
คุ้นๆนะครับเว็บ
ครับ
นะครับอืม
ล่มนะฮะ
ซึ่งกระทรวงสื่อสารของตุรกีนะครับบอกว่าตอนนี้วิกิพีเดียเนี่ยกำลังพยายามใช้แผนสกปรกกับตุรกีนะครับบทความบนวิกิพีเดียบางบทความใส่ร้ายประธานาธิบดีเรเจฟทายิปแอร์โดกันว่าร่วมมือกับกลุ่มติดอาวุธอะไรอย่างนี้ก็คือว่า
อืม
อืม
ถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งมาจากวิกิพีเดียซะงั้นนะครับ
แต่ว่าอย่างอย่างที่เราทราบกันว่าวิกิพีเดียเป็นสารานุกรมเสรีเนาะที่ที่ใครก็สามารถไป
ครับ
ค่ะ
edit ได้ดังนั้นก็
อืม
แน่นอนว่า บางข้อความบนวิกิพีเดียอาจจะเป็นข้อความที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์จริงๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามในวิกิพีเดียก็มีระบบบรรณาธิการระบบแอดมินที่คอยที่คอยตรวจสอบข้อมูลอยู่เสมอๆครับ
อืม ครับ
อืมค่ะ
ครับ
นะครับทีนี้ก็พูดถึงโลกออนไลน์แล้วก็มีคุณผู้ชมเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากนะครับเช่นให้กำลังใจพิธีกร Voice ที วี ให้กำลังใจ Voice ที วี นะครับแต่ทีนี้ก็มีคุณผู้ชมบอกว่าชัดเจนมากจาก Facebook Live จากมุกดาหารชัดเจนมากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดู
ค่ะ
Facebook Live เราจากที่ต่างๆช่วยบอกกันมาหน่อยว่าสัญญาณเป็นยังไงภาพชัดไหมเสียงชัดไหม
แต่เราจะช่วยอะไรไม่ได้นะคะไม่ชัด
ก็ได้แต่บ่นมาเถอะบ่นมานะครับ
เราก็จะบอกว่ามีผู้เข้าชมจำนวนมาก
เออใส่คนดูเยอะค่ะล่ม
แล้วก็บอกนี่บอกว่า Love You Voice ที วี แม้ว่าพรุ่งนี้รายการวิเคราะห์แบบตรงๆจะต้องลดลงนะครับแต่ยังติดตามอ่ะเราไปจบช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับผู้ชมกันที่โลกวันนี้ครับ
อืม
โลกวันนี้นะคะบอกว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการปรองดองนะคะอยู่ในระดับที่ใกล้จะได้ข้อสรุปแล้ว
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพลเอกชัยชาญช้างมงคลปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นเพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองค่ะเชิญตัวแทนพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองที่เคยเข้าให้ความเห็นมาประชุมร่วมกันอีกครั้งเพื่อเปิดโอกาสให้ตรวจสอบความเห็นที่เคยเสนอมาแล้วว่าสรุปถูกต้องตรงกันหรือไม่และเปิดโอกาสให้เสนอความเห็นเพิ่มเติมในประเด็นที่คิดว่าตกหล่นไม่ครบถ้วน อ๋อแล้ววันนี้บอกว่าน่าสนใจว่าพรรคการเมืองน้อยใหญ่และกลุ่มการเมืองต่างๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยตัวแทนที่มาร่วมประชุมนั้นแม้จะไม่ใช่ระดับที่เอ่อ ไม่มีบทบาทในพรรคแต่เป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจอยู่พอสมควรนะคะเราก็บอกว่าเป็นความพร้อมใจร่วมมือกันชนิดที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นมาก่อนส่วนผลที่ออกมานะคะจะน่าพอใจหรือไม่ให้อดใจรออีกประมาณหนึ่งเดือนเพราะคาดการณ์ว่าร่างสัญญาประชาคมซึ่งเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดความปรองดองจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมิถุนายนก็คือเร็วๆนี้นะคะค่ะ
ครับ ครับผมก็ตามประเด็นปรองดองกันต่อไปคุณผู้ชมขณะนี้รวบรวมข้อมูลกันแล้ว
ครับ
มีข้อมูลบรรดาพรรคการเมืองเยอะมากบรรดานักธุรกิจต่างๆนานาแล้วก็ตาม
ครับ
ประเด็นปรองดองกันต่อคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรากลับมาดูความคืบหน้าล่าสุดของพระราชบัญญัติการตีทะเบียนสื่อซึ่งล่าสุดสบทถอยครึ่งทางบอกว่าต่อไปเนี่ยสื่อมวลชนไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้แต่อย่างน้อยขอคนของภาครัฐสองคนเข้าไปช่วยกำกับสภาวิชาชีพสื่ออีกด้านหนึ่งมีแคมเปญในโลกออนไลน์นะครับรวบรวมลิปสติกบริจาคให้กับนักโทษหญิงพบกันในช่วงหน้าครับ
มูลนิธิไทยคมให้โอกาสสร้างอนาคต
ครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook Live นะครับยังคงพบกับเราทั้งสี่คนนะครับแล้วก็ชวนถามเข้ามาชวนตอบเข้ามากันในทุกช่องทางนะครับยกระดับแรงงานไทยอย่างไรดีนะครับ
สวัสดีครับ
คุณแชมป์ได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่กี่บาท
โหไม่รู้จะหายังไงฮะ
ต้นต้นเตรียมคูณแล้วต้นเตรียมคูณแล้ว
คุณแชมป์นับตัวเลขไม่ไหวครับ
ไม่ไหวหลายช่องทางใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ หลายช่องทางหลายช่องทางแต่ว่าช่องทางละสิบบาทยี่สิบบาท
ครับ
โอ้ย ลำลำใหญ่
ไม่แต่อย่างคุณแชมป์ถือว่าเป็นคนกินเงินเดือนหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์
หลายส่วนฮะกินเงินเดือนส่วนหนึ่งเป็นฟรีแลนซ์ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ของชีวิตเป็นฟรีแลนซ์
นี่คือชีวิตคน Gen Y จริงๆเลยนะ
ใช่เขามีการทำเขามีการงานวิจัยด้วยนะบอกว่าคน
ค่ะ
gen นี้อย่างอย่างน้อยต้องทำงานอย่างน้อยสองที่ถึงจะอยู่
แล้วคุณแชมป์คิดว่าตัวเองมีคุณภาพชีวิตที่ดีไหม คุณได้นอนวันละกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
โอ้ก็นอนวันละประมาณหกชั่วโมงครับก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่มากไม่แย่มากแต่ว่า
อ๋อก็ดีนะไม่แย่ไม่แย่ถามถามคุณเจนวิทย์มาถามคุณเจนวิทย์มา
อ่า ก็เท่ากันครับผมอาจจะประมาณเจ็ดอะนะครับโรคภัยด้วยวันก่อนจันพิษทักผมว่าอะไรนะ
เออ
เอาตัวตัวตายตัวแทน
ถ้าไม่อยากไปฟอกไตข้างๆกันเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
อ๋อ
King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง
คุณผู้ชมครับล่าสุดสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทยซึ่งผู้สื่อข่าวกลุ่มนี้ช่างภาพกลุ่มนี้เนี่ยเขาทำงานในแวดวงอาชญากรรมตามติดตามข่าวตลอดเขารู้ว่าตำรวจคนไหนทำงานเป็นอย่างไร
ครับ อืม ครับ
ล่าสุดเขามีการจัดรางมอบรางวัลนะครับต้นแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มีทั้งหมดสิบห้ารางวัลซึ่งจะเตรียมเข้ารับรางวัลเป็นใบประกาศเกียรติคุณและโล่เกียรตินะครับโล่รางวัลเชิดชู
ครับ
ค่ะ
เกียรติจากนายกรัฐมนตรีนะครับทีนี้เราไปไล่ดูกันหน่อยว่าเอ๊ะมีตำรวจคนไหนได้รางวัลต้นแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับผม
ครับ อืม ครับเริ่มต้นจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะที่เข้ามาทำงานสองปีแล้วก็สามารถปรับปรุงการทำงานขององค์กรจนสามารถสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็นึกถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจะมีเข้าใจว่าจะมีชื่อกราฟิกค่อยๆทยอยขึ้นมานะครับ จากนั้นก็มี สิบห้า รางวัลใช่ไหมฮะ รางวัลที่สองเป็นของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน
ค่ะ
ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ สาขาป้องกันและปราบปรามดีเด่นครับ เป็นตำรวจที่ทำคดีเรื่องจับกุมงาช้างนะครับ การยึดคืนผืนป่ามรดกโลกแบบขุดรากถอนโคนกระบวนการกลุ่มนายทุนนะครับผม
นะครับแล้วก็พลตำรวจเอกสุวีระทรงเมตตาที่ปรึกษาสบสิบสาขาสืบสวนและปราบปรามดีเด่นนะครับเป็นนายตำรวจที่สร้างชื่อเสียงให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เป็นขวัญใจประชาชนในการสืบสวนปราบปรามคดีแชร์ยูฟัน
ครับ ครับ
และก็จับกุมคดีแก๊งโคลัมเบียจนนำไปสู่การอายัดทรัพย์เจ้าของร้านเพชรที่รับซื้อของโจร
ครับ
ครับมีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับที่ปรึกษาสบสิบสาขาด้านสาขาด้านงานด้านความมั่นคงดีเด่นนะฮะพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์นะครับผู้บัญชาผบชกนะฮะสาขาป้องกันและปราบปรามดีเด่นพลตำรวจโทสมหมายกองวิกองวิสัยสุขนะครับผบชปสนะฮะสาขาป้องกันและปราบปรามยาเสพติดดีเด่นโดยเฉพาะคดีไซสนะแก้วพิมพายครับผม
อืมครับ
ค่ะมีพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร